โนนสูงไม่ยอมยังได้บอลอยู่สำหรับลานทราย ส่งเข้าไป หาจังหวะช่องทางที่จะโยนเข้าไปยังไม่ผ่านผู้เล่นจากโนนสูงนะครับ โนนสูงเข้าไปขวางบอลไว้ได้นะครับไม่ผ่านลานทรายยังเร็วนะครับนี่สกัดเข้าเท้าของผู้เล่นจากโนนสูงเป็นบอลได้เปรียบนะครับลากยาวขึ้นไปไต่เส้นขึ้นไปร้อยเมตรนะครับวับนี่เออ ล้มลงไปทั้งสองคนนะครับบอลออกข้างไป เป็นลูกทุ่ม ของบ้านโนนสูงนะครับนี่ เวลาวิ่งปะทะวิ่งสวนกันเนี่ยห้าสิบห้าสิบยันยันบ้างเด้อลูกหลานเอ้ยมันสิเจ็บ <laughs> อ่ะตามมานี่ โนนสูงหมายเลขสิบสี่ลงได้มานี่บอลยังกระโชกเข้ามายังอยู่ในการครองบอล ของเบอร์สิบจากโนนสูงลากขึ้นมาใจหมูกูเลยเออเตะส่งได้ดีนะครับนี่เพื่อนเก็บบอลเอาดึงถอยหลังได้ดี ตามทันหรือเปล่าลานซ้ายเข้ายังครับเออยังช่วยกันสนุก ดีไปโอ้ยดีนะครับลูกนี้ลุกขึ้นมา บอลยังกระชอกโอ้ยโดนตัดนี่ผลอันตรายไปได้นิดหนึ่งได้หายใจไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่น โอ้โห ออกขึ้นมาใหม่นะครับนี่ โนนสูงนะครับนี่โอ้ยเอาตัวรอดมาได้ เกมมันเดินต่อไปนะครับนี่ โนนสูงสิบสี่ พยายามจะเข้าไปหน้าประตูของลานทรายให้ได้นี่จับเข้ากลางโอ้ลานทรายสกัดลูกนี้พลาดยังมีผู้เล่นมีเพื่อนนะครับเข้ามาช่วย โนนสูงส่งบอลได้ดีนะครับเข้าหมายเลขสิบหกโอ้ ลำหักลำโค่นได้เปรียบนะครับนี่ลำโค่นได้เปรียบอ้าวลูกนี้มาอีกโอ้ยแต่งตัวนานไปนิดหนึ่งนะครับนี่เกือบได้เกือบได้อ่า ลานทรายหนีขึ้นมานะครับไม่ฟังไม่คอยแล้ว ไล่บอลไต่เส้นขึ้นมาทางด้านกลางขวาของสนามลากจี้เข้าหาประตูของโนนสูงทันทีหมายเลขสิบสองของลานทราย ตัดบอลลูกนี้ส่งให้เพื่อนหรือเปล่าโอ้ยลึกไปนะครับนี่ออกเส้นหลัง ครับลูกนี้ก็ยัง ไม่ห่างไม่ไกล จากเขตประตูนะครับนี่โนนสูงสกัดออกไป โอ้จะดึงถอยหลังนะครับนี่แต่รู้ทันนะครับหมายเลขสิบเอ็ดรู้ว่าลูกนี้ดึงถอยหลังแน่นอน มือป้ายขาสกัดออกไป ลูกไปนะครับนี่ปล่อยให้ลูกออกด้านหลังไปเลยเส้นหลังประตูเป็นลูกที่เส้นประตู ของผู้เล่นจากโนนสูงนะครับนี่ ลานทรายนะครับหมุนบอลต่อเนื่องเข้าไปนะครับนี่ พยายามที่จะล็อกบอลเข้าไปแต่โดนสกัดนะครับออกไป โนนสูงนะครับนี่ ยังเกะกะขัดขวางเอ้าโอ้ยออกไปแล้วนะครับนี่ ลานทรายนะครับได้เล่นที่มุมธงนะครับนี่ เอาเรียกขึ้นไปติดโนนสูงนะครับสกัดไม่ได้ตามมาต่อบอลโอ้ยไม่ทันนะครับบอลกิ้งออกเร็วนะครับออก เส้นข้างไปทุ่มเร็วเช่นกันนะครับสำหรับลานทราย โนนสูงก้มลงกู้บอลต่อโอ้ยลานทรายสกัดลูกนี้ได้ดีนะครับนี่ อ่าลูกนี้ยังกระจอกเอ้าเบี่ยงขาเอ้าหลุดหรือเปล่าใครเข้าถึงเหมือนกัน เอ้ยโนนสูงสกัด ได้ดีโอ้ยสิบหกต่อได้สวย ลานทรายเข้าสกัดได้เอาพลาดครับลูกนี้ ยังป้ายบอลไว้ได้อยู่เข้าเท้าโนนสูง บอลหาใครไม่มีส่งคืนให้เพื่อนอ๋อจังหวะไม่ให้นะครับนี่ ลานทรายเข้ายังบอลไม่ได้โอ้ เล่นต่อนะครับเนี่ยเล่นต่อ อ้าวลูกออกข้างไปนะครับเป็นลูกทุ่ม ผู้เล่นโนนสูงนะครับ โนนสูงแปรบอลนะครับลงทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับนี่โอ้ สวนขึ้นมาก็ติดผู้เล่นจากโนนสูงในสุดลานทราย รุนแรงนะครับนี่ โยนเข้าไปหน้าประตูของลานทราย ตัวสุดท้ายเอากระโดดทันหรือเปล่าไม่ได้จี้จี้เข้าไปจะไปจี้ยิงโอ้ ไม่ตรงประตูนะครับนี่ออกด้านข้างไป น่าเสียดายนะครับนี่ ผู้เล่นของลานทรายนะครับตัวสุดท้ายวิ่งเบียดนะครับนี่ทำให้ผู้เล่นจากโนนสูงเสียจังหวะนะครับนี่จังหวะในการยิงไม่มีนะครับนี่ วางเท้าไม่ดีไม่สวยนะครับบอลนี่ออกด้านข้างไป ขึ้นมาก็ยังไม่พ้นอันตรายนะครับนี่โนนสูง เข้าครอบครองบอลไว้ได้ พลิกบอลจะเข้ามากลางหน้าประตูก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นจากลานทราย ลานทรายตัดขึ้นมา เจอเบอร์สามโนนสูงสกัดคืนไป ลานทรายเก็บบอลเข้ามาแล้วเนี่ยไม่เล่นแรงนะครับนี่จ่ายได้สวยด้วยยาวเข้ามาหาหมายเลขสิบจากลานทรายนะครับนี่โอ้โดนโดนสูงมันสกัดไว้ได้หรือไม่ได้ยังได้อยู่นะครับติดลานทรายโยนยาวทีเดียว ลูกนี้ดีนะครับนี่ว่าจะทำได้ขนาดไหน ยังตามแยกกันดูโอ้ยออกข้างไปแล้วนะครับนี่ อ้าวยัง <laughs> โอ้ ก็มันอยู่ใกล้มือนะ ขออภัยมือมันเซครับนี่ โนนสูงเปิดขึ้นมายังติดกองหลังจากลานทราย ครับสกัดไว้ได้นะครับใช้เท้าแต่ใช้หัวโดนสกัดไว้โนนสูงเอาขึ้นไปใหม่ ลานทรายเข้ามานี่โยนได้ดีด้วยนี่ ลานทรายเข้ามาต่อบอลไม่ทันนะครับไปออกข้างไป โนนสูงครับได้ทุ่ม ลานทรายนะครับยังไม่ไปไหนโนนสูงสกัดออกไป หัวโขนสกัดไปติดลานทรายโดยหมายเลขยี่สิบเอ็ดของลานทราย โยนแรงขึ้นมานะครับก็ยังติดลานทรายนะไม่ไปไหนนะครับบอลนี่โดนสกัดโดน ตัดแข้งตัดขาตลอดนะครับนี่ ก็ยังไปไม่สะดวกสำหรับโนนสูง เจอลานทรายเข้าพักแข้งพักขาไว้ลานทรายยังต่อบอลได้ไหมก็ยังไม่ได้ ครับลานทรายยังไปคว้าบอลคืนมา ขึ้นมาก็โนนสูงนี่สกัดไว้นี่ถึงไม่ถนัดก็ยังดีนะนี่ โอ้ย หนักหน่วงเหลือเกินสำหรับ เบอร์สิบหกของโนนสูงครับนี่เอ้าลูกนี้หายไปไหน ตามมาทันหรือเปล่านะครับนี่ หมายเลขสอง แต่โนนสูงนะครับพลิกไปแต่คนไปไม่ เอ้ยยังทันนะครับนี่ ปั๊มบอลยังออกขึ้นหลังไป เป็นลูก